เขาต้องเคยเห็นนาง
ตามกันต่อครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ เป็นภารกิจของรถขุด KOMATSU PC เจ็ดสิบแปด ยู เอส นะครับของ เสี่ยรามบ้านตั้งใจ
โอ้โห
ตามเข้าไปดูครับ รถเทรลเลอร์ของทีมงานน้องฟิล์มครับควบคุมโดยผู้ช่วยคอ ผู้ช่วยบ้านผู้ใหญ่บ้านบ้านตั้งใจครับ ไปแล้วครับฝุ่นตลบแล้วครับโอ้เอาเอา เราก็ตามไปเหมือนกันละเอาเอา เอาเอาเหยียบเอาเหยียบ โอ้ควันขโมงโฉงเฉงแล้วครับ
หนูจะถามมันว่า
เดี๋ยวไปดูการลงเทรลเลอร์ นะเป็นภารกิจขุดลอกสระเก่าเหมือนเดิมครับ ลงเทรลเลอร์แล้วครับ สระลูกนี้ก็อยู่ที่บ้านตั้งใจตำบลสระขุด อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์แล้วครับ เดินลงเทรลเลอร์ไป ไม่ว่าตอนลงตอนขึ้นเทรลเลอร์นะครับได้ลุ้นทุกทีเลย พี่ตามสุดดอคนขับ เดินลงมา เดินลงมาครับ ก็จะมายั้งอยู่คันนาพอดี ล่วงแล้วล่วงแล้ว หลุดแล้วหลุดแล้ว หลุดแล้วไปครับ เป้าหมายอยู่ข้างหน้าครับ อ้าวลูกนี้ทำไมยังมีน้ำอยู่ เอายังไงนี่เสียรามลูกนี้ ฮะ อ๋อนี่นะแนวนี่นะ อ๋อทำให้มันเสมอกัน นี่ครับจะมี มีจุดที่เหมือนกับ อ่าเป็นรอยแหว่งอยู่นะครับของคันสระ ตั้งลำได้แล้วก็ลุยเลยครับ ตัวนี้ไม่ได้รื้อโคลนไม่ได้รื้อข้างล่างไม่ได้รื้อพื้น แค่ทำแนว slope ให้เสมอกันเท่านั้นเองครับ แต่งคันแต่งขอบ พูดง่ายๆก็คือแต่งขอบนะครับแต่งแนว slope ขอบสระ ให้สวยงามครับ ข้างล่างนี้เราไม่ได้แตะเนาะข้างล่างเนี่ย เท่าไหร่อีกลูกนี้เนี่ย ลูกนี้เหมาเท่าไหร่เนี่ย หมื่นหนึ่งโอ้หมื่นหนึ่งเลยครับ <laughs> ลุย ลุยเข้าไปพี่ตามลุยเข้าไป ลูกนี้เรียกได้ว่าเป็นภารกิจ แต่งขอบสระ นึกว่าจะให้รถไปโคลงมาข้างล่าง
ดีตัวว่า
โอ้ถ้าลงมาข้างล่างนี่ได้เฮเลยเนาะ
ดีตัวว่าสิบล้อคนมาผมผม
<laughs>
เออเออฟังมันจะทำนั่นเหรอเนาะ
นี่ครับดึง slope ขึ้นครับ
เสียตามมา
เสร็จเสร็จลูกนี้เนี่ยมีต่ออีกไหมเนี่ย
ของเก่าไม่ได้กลับไปแล้วเขาออกซ่าเดี๋ยว
หมอ
ของลูกแรกติดกันกับลูกแรก
อ๋อ เฮ็ดแบบไหนลงไปเรื่อของเก่า
เนี่ย เฮ็ดแบบลูกแรกเลย
ไว้กลับไปเนี่ย
อีกแล้ว
เออมันบ่ทันคำดิ
ถ้ากลับไปเองได้อีกกับสามสี่พัน
เออนั่นแล้ว
โอ้ยคนกลับเลยเหรอ
ข้ามแล้ว
มันมาไกลบ้านเหรอเด้
เอาเอาไว้ไปมืออื่นเดี๋ย
เอาไปกินหมูเลย โอ้ยต้องไม่สูงให้เขา
เออร่างคอยเจ้านั่นอยู่ ของว่าของป้า
ของง่วงหน่อยไหมข้างขาม
อ๋อ
กูไปขายดูกันว่าเนี่ยมันขายอะไรอย่างกูกูตาย นั่น
เห็น รุ่นกำลังโตอย่างนี้ในงานเยอะนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นกำลังโต
ไปตัวเลยสี่พัน
ปลาสาสูบหรือไปป๋า เดี๋ยวปลาหลายบ่ครับ อ๋อหอขายสั่งให้ข้าเจ้า ขายหลายไปไหนครับปีกายเนี่ย สี่พัน อ๋อ เพราะว่ามันกวงกว่าเก่าอะดิ <laughs> ขายสะสี่พัน จ้างรถมาขุดหมื่นหนึ่งอ่า <laughs> เอานู่นครับพลส่งเสบียงครับ เติมเครื่องดื่มเย็นๆซะหน่อยจะได้คล่อง
เติมน้ำมันก้นดิ แม่ไม่ต้องให้พูดดอก ถ้ากลับไปอีกได้อีกไหม มาไกลบ้าน
เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้วครับ แป๊บเดียว แต่อากาศร้อนเหลือเกินครับ ฮ้อนอีหลีฮ้อนอีหลี เสร็จสิ้น นี่ครับ สวยงามครับ แค่แต่งคันนะครับ แต่งคันให้เสมอให้สวยงามแนว slope ข้างเดียวเท่านั้นเองครับ จบสิ้นแล้วครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ